สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นุ้งหนิ่งจะมาแนะนำวิธีการดูแลสนามหญ้าของเราให้ สั้นเรียบเนียนกริบเขียวขจีสวยงามสบายตาอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งอันนี้เป็นบ้านนุ้งหนิ่งเองค่ะ เราชอบอะไรที่มันเขียวๆสบายตาเราก็เลยมีพื้นที่สนามหญ้าเยอะนะคะ ก็ประมาณไร่กว่าๆที่เป็นสนามหญ้าค่ะ ซึ่ง เราก็ต้องดูแลด้วยตัวเองนะคะ จ้างเขามาก็ไม่ได้ดั่งใจค่ะ เคยจ้างก็ไม่คุ้ม นี่ค่ะนุ้งหนิ่งมีตัวช่วยในการดูแลสนามหญ้าที่วิเศษสุด คือเจ้ารถตัดหญ้าตัวนี้นะคะ เป็นรถ Honda รุ่น GXV หนึ่งหกศูนย์ ค่ะ เป็นเครื่องสี่จังหวะนะคะ สุดยอดมากเลยอะค่ะ ผู้หญิงก็ตัดได้ ผู้ชายก็ตัดดี เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการใช้ให้ทราบกันเลยนะ อันนี้ภาพตอนผู้ชายตัดนะคะ ก็ธรรมดานะคะ ง่ายๆ สบายๆ เดินเข็นช้าๆ ไม่ต้องรีบ แต่ผู้หญิงอย่างเราก็ทำได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ น้องลือค่ะ เป็นแม่บ้านของนุ้งหนิงเองค่ะ หนิงก็เลยเพิ่งหัดให้เขา ตัดเป็นครั้งแรกค่ะ นี่มือใหม่นะคะ ก็โอเคแค่เข็น วันนี้นะคะ เราจะมาสอน น้องลือ สวัสดีค่ะน้องลือ ไหน สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> แม่บ้านคนเก่งของเรานะคะ ให้ใช้เครื่องตัด
อันนี้ได้แล้วใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวนะคะ ให้ใช้เครื่องตัดหญ้าเป็น เดี๋ยวพี่หนิงจะบอกให้นะคะ น้ำมันหนูใส่แล้วใช่ไหม ในกระปุกนี้นะคะ อ่า คันสตาร์ท หนูเอา
ลง
เลื่อนลงไปสุดๆเลยค่ะ ใช่ เออ ทีนี้ สตาร์ทที่ง่ายๆที่พี่หนิงสอนว่ายังไงคะ ต้องเอาไอ้นี่ เออ ตรงนี้นะคะ ระดับเนี่ยขึ้นมาสูงๆเลย จะเลขสี่เลขห้าก็ได้ อันนี้เป็น เป็นระดับของใบพัดนะ คือถ้าตอนสตาร์ทอะแนะนำให้มันอยู่สูงๆไว้จะสตาร์ทง่าย โอเค แต่เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวคุยก่อน เดี๋ยวพอสตาร์ทเสร็จเราต้องเลื่อนไปเลข
เดือนสอง
หนึ่งหรือสองแล้วแต่เราอยากตัดให้หญ้าสั้นหรือยาวนะ แต่ว่าในสนาม สวนผลไม้เนี่ยนะคะ หนูจำไว้นะ ใช้เลขสองพอค่ะ ร่องนี้นะ อ่ะ ลองสตาร์ทค่ะ นี่เชือกสตาร์ท เนี่ย เออ โอเค ไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะ เอาไปเบาๆ เอาให้เป็นแนวไปเลยนะคะ แนวเออ เข็นไปเฉยๆ เข็นไป น้องลืองงค่ะว่าทำไมมันไม่ตัดอะไรเลย เพราะระดับมันสูงเกินไงคะ เธอลืมปรับระดับลงเป็นเลขสองนั่นเองค่ะ คือเราสามารถปรับระดับ ระดับนี่คือระดับของใบมีดนะคะ ถ้าเราตั้งมันสูง หญ้ามันก็จะตัดได้แบบสูงๆใช่ไหมคะ ถ้าเตี้ยสุดก็คือเลขหนึ่งก็คือเนี่ยมันเกือบจะติดดินสวยงามเลยนะคะ แต่ในสวนเนี่ยบางทีมันก็จะมีพวก เอ่อสายท่อน้ำที่เราฝังอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยนุ้งหนิงเลยไม่ได้ใช้เลขหนึ่ง ส่วนใหญ่จะใช้เลขสองเพื่อให้มันยกระดับใบพัดขึ้นสูงอีกนิดหน่อยนะคะ ไม่อยากให้มันไปโดนพวกท่อต่างๆที่เราฝังไว้
เอาไปเส้นนู้นเลยลือ ไปยาวไปเลยค่ะ อ่าดูก่อน อ่า ไม่ต้องไปไกลแล้วค่ะ ไปเส้นนู้นเลยก็ได้ แนวยาว อ่าเลี้ยวไปนู่นเลย ตรงไปนู่นเลย เริ่มตั้งแต่ด้านนี้เลยค่ะมา เออ เบาๆเบาๆเออ ถนนมันไม่เรียบไงอ่ะทีนี้ก็ ตั้งตั้งตั้งให้ได้ตรงไปแล้วก็จะได้ตรงยาวเลยอ่ะ โอเค แล้วก็กลับรถเออไปด้านนู้น ไปอีกเพื่อจะกลับหัว ไม่ต้องถอยหมด กลับหัวมา เออจะได้สะดวกถอยแล้วมันเดี๋ยวชนนู่นชนนี่ อ่า อ่านี่แล้วก็ถอยมาเพื่อกลับหัวรถอ่ะเออ อ่าไปเส้น เออแนวเดิมนะคะ ขวาอีก นั่นแหละโอเค พวกนี้ไม่ต้องเข้าไปนะเดี๋ยวมันตัดหญ้าเอาที่หญ้าก่อน หรือเอามาในนี้หน่อยสิ
พวกหญ้ารกๆสูงๆแบบนี้นะคะ ก็สบายมากค่ะ แต่ถ้าจะให้ง่ายโดยที่เราไม่เข็นไม่เหนื่อยนะคะ เราต้องปรับระดับใบมีดหรือใบพัดของมันนะคะ ให้สูงขึ้นมาสักนิดหนึ่งเช่นเลขสาม เลขสี่ก่อนค่ะ เพื่อจะตัดให้มันได้ระดับหนึ่ง จากนั้นเราก็ค่อยปรับเป็นเลขสองหรือเลขหนึ่ง แล้วแต่ความสั้นที่เราต้องการนะคะ เราจะได้ไม่เหนื่อยตอนเข็นไง มัน มันจะต้านแรงเกินไปอะค่ะ เพราะมันหนา แต่น้องลือเราแรงเยอะค่ะ เธอเลยใช้เลขสอง ระดับสองยาวเลย นุ้งหนิงไม่ได้เร่งความเร็ววิดีโอนะคะ อันนี้เป็นความเร็วที่ทำงานปกติเลยจริงๆค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าตอนทำงานเนี่ยมันจะได้ตัดหญ้าได้ประมาณไหนนะคะ ซึ่งมัน work จริงๆค่ะ เครื่องนี้ประทับใจมากเลยอะ ราคามันก็สูงอยู่ แต่มันก็คุ้มค่ะ กับการที่เราจ้าง เพราะว่าเนื้อที่เราเยอะ จ้างเขามาครั้งหนึ่งนะคะ สามสี่พันบาทอะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่เลยค่ะ มันไม่ไหวอะอันนี้เราซื้อมารู้สึกเครื่องนี้ คันนี้ประมาณ หมื่นสี่พัน ค่ะ ก็ใช้กี่เดือนก็คุ้มทุนแล้วค่ะ ตอนนี้นี่คุ้มแล้วใช้มาสามปีกว่าจะสี่ปีแล้วค่ะ ยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลย มีนิดๆหน่อยๆ
พอ พอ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  เออพักก่อนเหนื่อยไหมอ่ะดื่มน้ำ
พักก่อนพักก่อน
ก็ ยี่สิบกว่านาทีแล้วลือ เหนื่อยไหมคะอ่ะ
สักยี่สิบหรือพักอย่าให้เหนื่อย
พักก่อนพักเครื่อง เออพักเครื่องด้วยเอาที่ล้มๆอ่ะ ต้องจิบน้ำนะเออหนูจะต้อง
จิบน้ำบ่อยๆพักยี่สิบนาทีกว่าๆพักแล้ว
อืมเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องมันก็จะ
เครื่องมันก็จะพัง
ไม่ไหวหนูก็จะไม่ไหว
เครื่องมันก็เหนื่อยคนก็เหนื่อย
อย่ารีบไม่ต้องรีบไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องเสร็จวันนี้
ทำไปเรื่อยๆเวลาวันพุธยายก็ให้ทำวันละนิดละนิด
มันทำ มันทำไวเกิน เออวันละนิดหน่อย
ยี่สิบนาทีพักอะไรแบบนั้นนะ
เนี่ย
ทำเหมือนผู้ชายไม่ได้เขาทำทำชั่วโมง
อันนี้คือครั้งแรกของลีเลยใช่ไหมคะ
อย่าให้นานนานนานไม่ได้เครื่องก็เสียเขาตัดเป็นชั่วโมงไม่เสียเครื่องนี้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวหนูถอดอันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวพี่หนิงจะเอ่อแนะนำ
เอาอย่าทิ้งที่ทิ้ง
เพราะว่าเครื่องนี้มันดีตรงมันมีที่เก็บหญ้าอันนี้ค่ะ
เอาเทมันมันก็มันเทลืมแล้วได้
เออเดี๋ยวสอนลือก่อนเพราะเดี๋ยวพี่หนิงจะได้เข้าบ้านแล้ว
ไม่ได้โทษ น้ำก็นิด
อันเนี้ยกระปุกกล่องเก็บหญ้ามันจะอยู่ในนี้ทีเนี้ยถ้าหนูเก็บไว้นานๆน่ะหนูทำเยอะใช่ไหมคะมันก็จะหนัก เครื่องมันหนักถ้าหนูถอดออกบ้างเนี้ยมันก็จะเบาแล้วมันก็จะดูดหญ้าได้ดีขึ้นเนาะ
ยาก
เออ
ยากเทใช่มั้ง
เครื่องเนี้ยสุดคุ้มเลยอ่ะ
ไปทอดไปลืม
ถอดเป็นไหม
มันต้องตึง
เปิดอันนี้ค่ะเปิดอันนี้ก่อนมือนึงอะไรอีกมือนึงก็ ยกขึ้นนิดนึงเพราะมันอยู่ในเงี้ยงนี้เห็นไหมคะ เนี่ยตัวเนี้ยมันอยู่วางไว้ในเงี้ยงนี้ เออหญ้ามันก็จะหลุดนิดนึงไม่เป็นไร อ่ะไปทิ้งค่ะเห็นไหมเราก็จะได้เศษหญ้าเนี่ยไว้ทำปุ๋ยได้อีก เปิดอันนี้ก่อนนะคะแล้วหนูก็ไม่ใช่ค่ะอย่าพึ่งค่ะกวาดไอ้พวกเศษพวกนี้ออกมาก่อนเออจริงๆต้องใส่ถุงมือนะอ่ากวาดมานิดหน่อยค่ะระวังใบพัดเออใบพัดมันอยู่ในนี้ เวลาเราเสร็จงานเราก็ต้องกวาดกวาดพวกนี้นะไม่งั้นมันจะสนิมพวกล้อเนี่ยก็เอาไม้เขี่ยๆก็ได้มันจะได้แบบเข็นได้ง่ายอ่ะหนูเปิดแล้วหนูก็เอาใส่เงี้ยงนะคะไอ้มันจะมีรูเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวให้หนูดู
มันไปจับมันนี่เงี้ย
ตรงเนี้ยมันจะมีรูรูตรงเนี้ยก็ใส่เงี้ยงนี้
ให้มันลงรู
อ่าอ่ะ ยกนิดนึงยกเครื่องนิดนึง ให้ตรงรูค่ะ
มันจะเข้าดังกรอก
นั่นไงหนูต้องสังเกตรูไง อันนั้นอยู่ด้านใน ยกอีก ยังไม่เข้ารูเลย เนี่ยหนูเออนั่นแหละนะมันต้องเข้ารูแบบนี้ฝั่งนู้นเข้ายังคะ
เข้าแล้วครับ
โอเคเข้าแล้วมันก็จะอยู่ได้นะมันไม่หลุดละเนี่ย หนูก็จะเบาตัวอีกหน่อยนึง งั้นหญ้าสูงแบบนี้ค่ะปรับเป็นเลขสามก็ได้ค่ะ เวลาเราเข็นจะได้ไม่เหนื่อยด้วยนะคะ เหนื่อยก็พักนะเพราะว่ามันก็เหนื่อยตอนที่มันมันถอยมันอะไรมันเจอหญ้าหนามันก็จะ มันก็จะเหนื่อยนิดนึงแต่ถ้าหญ้าไม่หนาไม่เป็นไรต้องผสมเลยเลยค่ะอันนี้คือเดี๋ยว บอกให้ เผื่อใครสนใจเนาะมันใช้ดี อันนี้คือถังน้ำมันค่ะเราก็ใส่ไปให้มันเนี่ยแหละ คือมันไม่ค่อยงอแงอะไรนะรถเนี้ย ตัดหญ้าเนี่ย ถ้ามันสตาร์ทไม่ติดเมื่อไหร่ก็ให้ดูน้ำมันนะ ว่าน้ำมันหมดหรือเปล่าแต่มันก็ไม่เปลืองหรอก แล้วอีกอันหนึ่งก็ ถ้ามันมีปัญหาเนี่ยก็คือกรองเออหรือลองมาแกะอันนี้ดิหมุนออก อ่ะหมุนอันนี้ออก อันนี้คือกรอง กรองฝุ่นอะไรพวกนี้ค่ะอันนี้ก็ควรจะดูแลนะพอ ออกให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะบอกวิธีให้ว่าเนี่ยพอหนูทำงานเสร็จใช่ไหมคะจะเก็บเครื่องอ่ะหนูต้องเปิดกรองอันนี้มาเป่ามาทำความสะอาดนะเอาให้หมดเลยออกให้หมดเป็นน็อต ตั้งไว้อย่าให้หาย อ่ะยกกระปุกนี้ ยกออก เปิดฝามัน เออนี่ไงคะ เนี่ยหงายดูนี่เออไม่มีฝุ่นเนี่ยตัวเนี้ยค่ะตัวกรองเห็นไหมมันก็จะติดพวกเนี้ยมันจะให้เครื่องเรารวนได้แล้วหนูเอาถอดออกมาค่ะ ถอดออกได้ถอดออกได้แล้วก็เคาะๆเนี่ยในเนี้ย ถอดมาสองมือตรงๆเห็นไหมเอาผ้าเช็ดพี่ถึงบอกว่าผ้ามันต้องมีติดรถเนี่ย อ่ะ อันนี้เคาะๆเออไปเคาะตามไม้ตามอะไรเงี้ยค่ะ เห็นไหมจะเอาผ้าเช็ด มันก็ถอดออกมาได้เนี้ยมันก็ถอดออกไปทำความสะอาดได้หนูลอง นี่ลองเปิดอันนี้นะเห็นไหมข้างในหนูลองถอดอันนี้ออกมาเลย ไอ้ฟองน้ำเนี่ยอืมเดี๋ยวไปเคาะๆมันก็กั้นเห็นไหมคะทีเนี้ยฝุ่นหญ้ามันอยู่ในนี้แหละอันนี้คือ อันนี้คือไส้กรองมันนะคะเหมือนแอร์ที่บ้านนั่นแหละ อันนี้มันมีขายยุ่งหนิงซื้อทางเน็ตค่ะก็ซื้อมาทั้งกระปุกเลยไม่กี่ตังค์เนี่ยมันจะมีกระดาษพับๆข้างในอ่ะเพื่อจะเก็บฝุ่นหนูก็ไปเคาะแถว แถวเออเนี่ยมันจะลงอ่ะไปไปเคาะไปข้างๆกำแพงอ่ะ ตัวเนี้ยมันก็จะช่วยให้รถเรา เออ เอาแถวนู้นเลย ฝุ่นมันจะลงเยอะ เปิดอันนี้มาเปิดฝาจุกนะแบบนี้นะคะ หัวเทียนอยู่ในนี้ เราก็ต้องมีตัวบล็อกถอดหัวเทียนมันต้องมีบล็อก นี่ เราก็ต้องเอาเนี่ยนะตัวหัวเทียนนะนะออกมา แย่นี่ไป ลองหมุนนะ หมุน หมุนคลายมันมาด้านนี้
หมุน
เออหมุนทางนี้
หมุนนี้ใช่ไหม
เออหมุนนั่นแหละ เออนั่นแหละเบาๆให้มันเข้าล็อกแล้วก็หมุนอีก อันนี้เป็นตัวจับไงอืมช่วยหมุน แค่นั้นแหละลองดูดิร้อนนะระวังใช่ไหมหัวเทียนมันดำไงมันก็หัวเทียนมันช่วยในการจุดระเบิดเผาไหม้เวลาเราสตาร์ทไงคะมันเป็นตัวช่วยให้สตาร์ทติดไม่ติด
มันมัน
นั่นแหละเพราะงั้นถ้าเราสตาร์ทหลายครั้งไม่ติดอะมันขึ้นอยู่กับหัวเทียน เราก็ต้องเอาหัวเทียนเนี้ยมาขัดหรือเปลี่ยนใหม่มันจะต้องสวยงามแบบนี้ อืมเข้าใจไหมเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนใหม่ โอเคค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็พอจะเห็นภาพ กันพอสมควรแล้วนะคะว่าเครื่องรถหรือรถตัดหญ้าประเภทนี้ เหมาะมากค่ะสำหรับพื้นที่หญ้าที่เป็นสนามหญ้าค่ะหญ้าญี่ปุ่นหญ้านวลน้อยหญ้าอะไรได้หมดค่ะ ที่พอจะมีพื้นที่สักหนึ่งว่านะสักร้อยตารางวาขึ้นไปเนี่ย ก็ใช้เครื่องนี้ได้เลยค่ะมันคุ้มมากเพราะอย่างน้อยถ้าเพื่อนๆจ้างช่างมาตัดนะ ขี้หมูขี้หมานะคะครั้งละประมาณน่าจะห้าหกร้อยขั้นต่ำสมัยนี้คงจะ เป็นพันแล้วแหละ
เก็บหญ้าด้วยอะไรด้วยนะคะ แต่เครื่องนี้มันดีตรงมันมีที่เก็บหญ้าเองได้ เราก็เอาหญ้าไปทำปุ๋ยได้ด้วยค่ะ ประโยชน์เยอะ ข้อเสียที่นุ้งหนิงเจอก็มีน้อยค่ะ ก็แค่ว่าเนี่ยอายุมันเยอะมันก็เริ่มมีปัญหาบ้าง เช่น เอ่อ มันสตาร์ทไม่ค่อยติด ก็อาจจะเพราะเนี่ย หัวเทียนนะคะ มันก็จะเริ่มเสื่อมเริ่มสึกเราก็เปลี่ยน หรือน้ำมันเครื่องเนี่ยเราไม่เคยถ่ายเลย เราก็ถ่ายมันซะ ซึ่งง่ายมากค่ะ นุ้งหนิงเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ดูแลมันมาเองตลอดนะ เพราะว่าคุณสาก็ไม่ค่อยอยู่มีเวลาดูแลให้เพราะเขาทำงานน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ส่วนใหญ่นุ้งหนิงจะซ่อมเอง แล้วก็ล่าสุดก็จะมีล้อมันหลุดมามาล้อหนึ่งค่ะ เพราะเราใช้งานหนักก็ง่ายอีกค่ะ ก็ไปซื้อล้อใหม่มาเปลี่ยน ล้อใหม่ใช้ไรกว่าเดิมค่ะ ไม่ต้องมีลูกปืนด้วยค่ะ นุ้งหนิงเพิ่งซื้อมาล่าสุดมาเปลี่ยนเองนี่ค่ะ คู่ละเจ็ดร้อย ท้ายสุดดีนะคะ นุ้งหนิงมีทริคแนะนำการดูแลสนามหญ้าให้สวยอยู่เสมอนะคะ แรกสุดก็คือต้องรดน้ำค่ะ รดน้ำทุกวันต้องขยันรดน้ำหรือไม่ก็วันเว้นวันนะคะ ถ้าหน้าฝนนี่สบายไม่ต้องรดเลย แต่หน้าร้อนต้องรดทุกวันค่ะสองก็คือต้องตัดหญ้าบ่อยๆค่ะ โดยใช้รถตัดหญ้าคันนี้แหละค่ะ อาจจะทุกสองหรือสามอาทิตย์แล้วแต่หญ้าที่มันสูงของแต่ละบ้านไม่เท่ากันนะคะ ข้อสามก็คือ หลังจากตัดหญ้าเสร็จเนี่ยเราควรจะใส่ปุ๋ยยูเรียค่ะ โรยบางๆนะคะ มันจะทำให้หญ้าเขียวดีค่ะ ก็ไม่แพงค่ะ ปุ๋ยยูเรียซื้อมาเป็นกระสอบเลยค่ะ สี่ก็คือเราก็ต้องเล็มหญ้าที่ขอบสนามหรือรอบๆต้นไม้ที่เราปลูกด้วยนะคะ แต่เล็มหญ้าเนี่ยเครื่องนี้มันใช้ไม่ได้ นุ้งหนิงก็จะมีเครื่องเล็มหญ้านะคะ แล้วก็ทั้งมีสายและไร้สายทำคลิปไว้แล้วค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองกดลิงก์ด้านบนดูนะคะ หรือดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่มีสนามหญ้ารัก การการปลูกหญ้า นะคะ ชอบดูหญ้าเขียวๆเนี่ยค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ หากใครสนใจเครื่องตัดหญ้ารถตัดหญ้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนุ้งหนิงทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เราสามารถหาซื้อใน Lazada ได้เลยค่ะ นุ้งหนิงเห็นใน Lazada มีขายอยู่นะคะ ร้านใหญ่โตน่าเชื่อถืออยู่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณทุก
ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ